ครับ วันนี้มาดูของฝากนะครับผม จากคุณพี่
กรุณา
ถาวรพรชัยนะครับผม เป็นมะขามเทศที่ส่งมา
เคลมนะคะ ที่เอามาเคลมให้นะคะ
รอบก่อนที่
รอบแรกมา
มันสุกง่อมแห้งกันกินบ่ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เอามาเคลมใหม่นะคะ ของเคลมนะคะ พี่กรุณามาถึงแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ อันบัดนี้เฮาแกะเอาเนื้อมันออกใส่อันนั้นไว้เลย ใส่ตู้เย็นไว้ แกะซี้นใส่ตู้เย็นไว้เลย มันจั่งสิบ่เสีย โอ้ย ไปตาได้กินบ่น้อ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ พี่กรุณา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำๆ รวยๆ ยิ่งขึ้นไปนะคะ อย่าลืมมาหาเด็กๆ อีกนะคะ เด็กๆ ยังรอนะคะ โอ้ สวยๆ ค่ะ สวย เดี๋ยวเราจะแกะใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเป็นแม่ครัวจำเป็นนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะคะ
ได้อะไรทำกับข้าววันนี้
อะไรนะคะ
วันนี้ได้อะไรทำกับข้าว
อ่อมหมูนะคะ
โอ้ ไหนได้อะไรทำแล้ว
นี่นะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูด ข่า
ตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ
ก็ใส่ลงไปแล้ว และต่อไปจะทำยังไง
เราจะมาตำพริกก่อนค่ะ
เอาเลยค่ะ ตำดีๆ เด้อ กระเด็นเข้าตาเจ้าของได้ โอ้ ครกยังห่าวแท้ โอ้ แม่ครัวครกห่าว <laughs> ท่านั่งตำบักพริกนะคะนี่ โอ้ย เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนได้นะคะ แม่เอฟซีท่านใดอยากได้ไปเป็นลูกสะใภ้นะคะ ทำกับข้าวก็เป็นนะคะ โอ้ ท่านั่งตำบักพริกแหม เป็นตานัวแท้บักพริกแหม คือสิแซ่บดีนี่ แม่ครัวจำเป็นเด้อค่ะ เฮ็ดกับข้าวแทนแม่ แซ่บบ่แซ่บบ่รู้ล่ะค่ะหม่องนี้ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินนะคะ โอ้โห แหลกยัง เออ ครกห่าว ครกห่าว พี่น้องเอ้ย ตำอยู่นี่ได้ยินฮอดทั่วประเทศเลย แม่ศรีเรือนนะคะ แม่ศรีเรือน พ่อเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่ทันแล้วนะคะ เพิ่นย้านค่ำ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้แม่นะคะ เออ แล้วก็เอาทัพพีมาควัดออกใส่หม้อ ทัพพีอยู่นู่น เออ เสียงขูดสากไหม ยกครกขึ้นไปเลย เออ นั่นแหละ แล้วก็ตักใส่หม้อ โอ้ โอเค เอาครกไปไว้ก่อน
ต่อไปเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงนะคะ
อะไรอะ
อันนี้ผงชูรสค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
แม่น ใส่หลายๆ นัวแซ่บๆ
ต่อไปก็
อะไรคะ
รสดีนะคะ
ค่ะ เทลงไป โอ้ มีแนวตวงด้วย ลงไปเลย เอาลงไป เอาใส่อีก ใส่ในหม้อเลยแหม บ่ต้องเคาะใส่ฝาแหม เออ
ต่อไปก็น้ำปลาร้านะคะ
อาหารหลักนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ไหนใส่เยอะไหม
หนึ่งทัพพี
โอ้ โอเค
โอ้ย
เอาไปค้างเตาแล้วนะคะ ฝึกไว้ค่ะ ฝึกไว้ สิได้ฮู้ซ่อยเหลือตัวเจ้าของนะคะ เวลาพ่อแม่บ่ว่าง ก็จะได้ทำเป็นนะคะ เปิดค่อยๆ ก็จุด เออ เปิดเร่งเลยบัดนี้ แล้วก็เอาฝาหม้อมาปิด เอาทัพพีออกด้วยนะ โอเค แล้วรอหม้อเดือดนะคะ หม้อเดือดแล้วเราก็จะใส่อะไรลงไป
ใส่หมูค่ะ
โอเค ใส่หมูนะคะ แล้วผักเราจะใส่ตอนไหน
ตอนที่เราต้มอันนี้นะคะ ต้มหมูเสร็จนะคะ
หมูสุก
ค่ะ
หมูสุกแล้ว เราก็จะใส่ผักเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ นัวๆ แซ่บๆ ค่ะ ข้าวคั่วนะคะ หม่องแซ่บหม่องนัวก็อยู่นำข้าวคั่วนี่ล่ะค่ะ
นี่นะคะ เราก็จะไปใส่เนื้อกันหม้อได้ฝด
เขาเอิ้นหม้อเดือด เขาบ่ได้เอิ้นหม้อฟด
โอ้ย ฮ้อน
เอาออก เอาฝาหม้อออกก่อนแหม เอาฝาหม้อออกมาพี้ มันสิขวมฝาหม้อตกดินได้ เอาออกมาวางไว้ก่อน เออ
โอ้ย ร้อนมากค่ะ
ตอนนี้หม้อโมโหแล้วนะคะ หม้อโมโหแล้ว เดือดแล้ว
เราก็จะใส่
ใส่ใจไป
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆเทลงต่ำๆเออนั่นละแล้วทัพพีมาคน ทำกับข้าวนี้ใส่อะไรไปด้วย
ใส่ใจค่ะ
เบยใส่ใจค่ะ สิกินได้บ่น้อกับข้าวนี่น้อเฮ็ดกับข้าวให้แม่กินพ่อกินนะคะ โอ้ เอาคนเสร็จแล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้ก่อนรอให้เนื้อมันสุก แล้วเราก็จะเอาผักลงนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเอาผักลง ผักลงแล้วพอผักสุก เราก็จะปิดไฟเราก็จะเอาอะไรนะ ข้าวคั่วติ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วมาใส่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาผักมาลงกันนะจ๊ะ
นี่นะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการใส่ผักนะคะ เราก็จะเอาผัก ไปใส่นะคะ เล็กๆ นี่นะคะ แล้วก็นำผักใส่เลยนะคะ
หอมหวนๆเลยวะ ตาแสบแท้ ติดต่อได้นะคะ ติดต่อแม่ครัว ไปทำกับข้าวได้นะคะ งานแต่งนะคะ <laughs> งานแต่งงานบวช <coughs> โอ้หอมหวนหวนเลยหมดยังผัก บ่แม่นสิเอ็มสติละหึ ยันเอ็มเด้เนาะ
โอ้ยโอ้ย แล้วก็คนเลยนะคะ
โอเค
แล้วก็จะชิมนะคะ
เอาอันนั้นมาใส่ก่อนสิ
ข้าวคั่ว
บาดหอมหวนหวนเลยพี่น้องเอ้ย ออมเนี่ยออมหมูออมหมู ใส่ผักชีลาว แล้วก็ นางรัก แล้วก็ต้นหอมนะคะ
นี่นะคะ
ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอแล้วค่ะเอาอีกจักหน่อยก่อนค่ะ อีกจักหน่อยก่อน โอเคค่ะ แล้วก็เอาทัพพีมาคุลุกคุลุกกันเลยนะคะ คุเลคุเลเลย
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เอาปิดไฟค่ะ ปิดไฟ แล้วก็ตักมาซิมดู มันจะแซ่บถึงใจไหม มักแต่มองว่าใส่ใจนี่แล้วว่าซ่าน รับเป็นลูกสะใภ้สักคนไหมคะ กินเองเฮ็ดเองซิมเองนักเลงพ่อ สิเบียร์บ่นี่ อู้ยตาเป่า เป็นได
อร่อยค่ะ
โอ้ตักมาให้แม่ซิมเบิ่ง ไหนฮ้อนบ่ โอ้พี่น้องพี่น้อง เดี๋ยวเป่าก่อน โอ้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เป่าก่อนเป่าก่อน ลุ่นลุ่นลุ่นแม่ครัวลุ่น กินได้บ่น้อ แซ่บแซ่บ โอ้ผ่านอยู่ผ่านอยู่ สุดยอดสุดยอดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับแม่ครัวด้วยนะคะแม่ครัวจำเป็นนะคะ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ โอ้บ๊ายบายค่ะหลับฝันดีด้วยจ้า